กรี๊ดมาแล้ว ภาพฟิตติ้งมนต์รักลูกทุ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระนางเคมีปัง เปิดภาพฟิตติ้ง มนต์รักลูกทุ่ง เวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมาให้ได้เห็นกันแล้วได้สองนักแสดงนำอย่าง มิวสุภสิทธิ์มาเจอกับนางงามเวทีดังชาลอตออสตินเวอร์ชั่นนี้น่ารักสดใสกว่าเวอร์ชั่นก่อนๆ แถมพระนางยังเคมีเข้ากันดีแบบสุดๆ สำหรับละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ถูกผลิตขึ้นมามากกว่าสามเวอร์ชั่นแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นำแสดงโดยตัวสรัญยูและน้ำผึ้งณัฐริกา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นำแสดงโดยป๋อณัฐวุฒิและกบสุวนันท์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นำแสดงโดยปอทฤษฎีและจ๊ะจิตตาภา